สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกครั้งค่ะ กับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการลบจำนวน 3 จำนวนค่ะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ โดยมีคุณครูนิดนะคะ หรือคุณครูเกศษาปรารมย์นะคะ มาให้ความรู้กับนักเรียนอีกเช่นเคยค่ะ เราไปเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆ ตั้งใจเรียนกันนะคะ เรามาเรียนกันเลยค่ะ กับการลบจำนวน 3 จำนวนนะคะ ว่าจะมีวิธีหาคำตอบกันอย่างไรค่ะ จากโจทย์นะคะ ข้อที่ 1 หาผลลบของ 754 ลบในวงเล็บ 225 ลบ 116 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่านะคะ โจทย์ข้อนี้มีการกระทำกัน 2 ครั้งนะคะ มีเครื่องหมายลบ 2 ครั้งนั่นเองนะคะ และก็มีจำนวนตัวเลข 3 จำนวนค่ะ มากระทำกันนะคะ และที่อีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นก็คือ มีวงเล็บด้วยค่ะ เรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีหาคำตอบในโจทย์ข้อนี้กันอย่างไรบ้างค่ะ วิธีทำค่ะ ขั้นที่ 1 นะคะ หาผลลบในวงเล็บก่อนค่ะ ในวงเล็บของเรานะคะ คือ 225 ลบ 116 เราจะนำมาหาผลลบกันค่ะ ให้นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าถ้าโจทย์ปัญหาหรือประโยคสัญลักษณ์ใดก็แล้วแต่ ถ้ามีการทำวงเล็บไว้ให้นะคะ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปหาผลลัพธ์ข้างนอกวงเล็บนะคะ แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาทั้งหมดเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ในวงเล็บของเราตัวตั้งคือ 225 ค่ะ ลบด้วย 116 ค่ะ ตัวลบของเรานะคะทีนี้เราก็ลบในแต่ละหลักเลยนะคะ โดยเริ่มลบที่หลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูกันค่ะ หลักหน่วยของเราคือ 5 ลบออก 6 ค่ะ 5 ลบออก 6 ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ 5 น้อยกว่า 6 นั่นเองค่ะ เมื่อลบไม่ได้ทำยังไงเอ่ย ไปยืมใช่ไหมคะ หรือเรียกว่าการกระจายนั่นเองค่ะ ก็คือกระจายจากหลัก 10 มาหาหลักหน่วยใช่ไหมคะ หลักหน่วยก็ไปยืมที่หลัก 10 นั่นเองค่ะ ก็คือยืมมา 1 นะคะทำให้ 5 เป็น 5 2 ก็จะเหลือ 1 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะสามารถลบในแต่ละหลักได้แล้วค่ะโดยเริ่มลบที่หลักหน่วยค่ะ15ลบออก6เหลือ9นักเรียนคิดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ต่อไปค่ะมาลบที่หลัก10กันค่ะ1ลบออก1เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ0เก่งมากค่ะต่อไปค่ะลบที่หลักร้อยค่ะ2ลบออก1เหลือ1ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะได้ผลลบในวงเล็บค่ะก็คือ225ลบ116เท่ากับ109ค่ะยังไม่เสร็จนะคะเราจะนำ109ไปลบ กับ754ค่ะเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรกัน จากโจทย์เมื่อสักครู่เลยนะคะเรามาดูขั้นตอนที่2กันค่ะ นำผลลัพธ์ที่ได้ในขั้นที่1ลบออกจากจำนวนแรกค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่านะคะเมื่อกี้เราหาผลลัพธ์ในวงเล็บมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเหลือจำนวนที่อยู่นอกวงเล็บก็คือ754ค่ะ754ในโจทย์นี้นะคะเข้าอยู่ข้างหน้าวงเล็บค่ะ แปลว่าหาผลลัพธ์ในขั้นที่2เขาจะต้องเป็นตัวตั้งนะคะ และผลลัพธ์ในวงเล็บนะคะจะต้องเป็นตัวลบค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ข้างหลัง ถ้าสมมุติว่า754ไปอยู่ด้านหลังค่ะ แปลว่า754จะต้องเป็นตัวลบ ตัวตั้งก็จะเป็นจำนวนที่อยู่ในผลลัพธ์ในวงเล็บใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าสับสนนะคะแต่ตอนนี้นะคะโจทย์ของเรา754อยู่หน้าวงเล็บ แปลว่า754คือตัวตั้ง ตัวลบก็คือผลลัพธ์ในวงเล็บที่เราหาในขั้นที่1โอเคนะคะ เรามาเริ่มตั้งลบกันเลยนะคะตัวตั้งก็คือ754ค่ะ ลบด้วยตัวลบของเรานะคะที่หามาในขั้นที่1ได้นะคะในวงเล็บก็คือ109ค่ะ เราก็จะมาเริ่มลบแต่ละหลักเลยนะคะเริ่มลบที่หลักหน่วย4ลบออก9ลบกันได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่า4น้อยกว่า9ค่ะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบไม่สามารถลบได้ค่ะแล้วก็ไม่สามารถนำจำนวนข้างล่าง9ไปลบจำนวนข้างบน4ได้เพราะว่าการลบไม่มีสมบัติการสลับที่เหมือนการบวกนะคะเขาจะลบได้แค่บนลบล่างค่ะคือตัวตั้งลบด้วยตัวลบนะคะเมื่อลบไม่ได้นะคะหลักหน่วยก็ต้องไปยืมที่หลัก10ค่ะต้องไปยืม5มา1ทำให้4นะคะเป็น14 5ถูกยืมไป1ก็เหลือ4ค่ะ เราก็จะสามารถหาผลลบในแต่ละหลักได้แล้วนะคะ มาเริ่มลบกันเลยค่ะ 14 ลบออก 9 เหลือ 5 ค่ะ นักเรียนคิดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ต่อไปค่ะเรามาลบหลัก 10 กันค่ะ 4 ลบออก 0 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 4 ค่ะ เก่งมาก ต่อไปค่ะมาลบที่หลักร้อยกันค่ะ 7 ลบออก 1 เหลือ 6 ค่ะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ ดังนั้น 754 ลบด้วยในวงเล็บ 225 ลบ 116 เท่ากับ 645 ค่ะ ต่อไปเรามาดูโจทย์ข้อที่ 2 กันนะคะ เป็นจำนวนเดียวกันหมดค่ะ แต่มีสิ่งเดียวที่ไม่เหมือนกันก็คือไม่มีวงเล็บนะคะเรามาดูกันค่ะ หาผลลบของ 754 ลบ 225 ลบ 116 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ วิธีทำค่ะ ขั้นที่ 1 นะคะ หาผลลบของจำนวน 2 จำนวนแรกก่อนค่ะ เมื่อไม่มีวงเล็บนะคะ วิธีหาผลลบก็คือเรียงลำดับจากจำนวนตัวหน้าตัวหลัง แล้วก็ตัวถัดไปเลย ถ้ามี 3 จำนวนนะคะ เราก็จะมาลบจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 กันก่อนค่ะ ตัวตั้งของเรานะคะ คือจำนวนแรกคือ 754 ค่ะ ลบด้วยจำนวนที่ 2 ของเรานะคะ ก็คือ 225 เป็นตัวลบนะคะ เราก็จะหาผลลบในแต่ละหลักเหมือนเดิมเลยนะคะ โดยเริ่มลบที่หลักหน่วยค่ะ มาดูหลักหน่วยกันนะคะ 4 ลบออก 5 ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้อีกแล้วค่ะ เพราะว่า 4 น้อยกว่า 5 ลบไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ เราก็ต้องไปยืมที่หลัก 10 มา 1 ค่ะ ทำให้ 4 เป็น 14 5 ก็จะเหลือ 4 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะสามารถลบกันได้แล้วค่ะ เราคิดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะนักเรียน 14 ลบออก 5 เหลือ 9 ค่ะ ต่อไปค่ะ 4 ลบออก 2 เหลือ 2 ค่ะ ต่อไปค่ะ ลบที่หลักร้อยนะคะ 7 ลบออก 2 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่คะนักเด็ก เหลือ 5 ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เราก็จะได้ผลลบ 2 จำนวนแรกนะคะ ก็คือ 529 ค่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ จากโจทย์ข้อที่ 2 เมื่อสักครู่นะคะ เรามาดูขั้นที่ 2 กันค่ะ นำจำนวนที่ 3 ลบออกจากผลลัพธ์ที่ได้ในขั้นที่ 1 ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราหาผลลัพธ์ขั้นที่ 1 ไปแล้วก็คือผลลัพธ์ของจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 ลบกันนะคะ ต่อมานะคะ เรานำผลลัพธ์เมื่อสักครู่ละค่ะ เป็นตัวตั้ง ลบด้วยจำนวนที่ 3 นะคะ เพราะว่าเขาเป็นจำนวนที่ 3 เขาต้องเป็นตัวลบนะคะ เขาจะเป็นตัวตั้งไม่ได้โอเคค่ะ ตัวตั้งของเราก็คือผลลัพธ์ที่ได้เมื่อสักครู่ค่ะ 229 ลบด้วย 116 ค่ะ เริ่มลบที่หลักหน่วยเหมือนเดิมเลยนะคะ นักเรียนคิดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ มาดูหลักหน่วยกันค่ะ 9 ลบออก 6 เหลือ 3 ค่ะ สามารถลบได้นะคะ ต่อไปค่ะ ลบที่หลัก 10 กันค่ะ 2 ลบออก 1 เหลือ 1 ค่ะ ต่อไปลบที่หลักร้อยค่ะ 5 ลบออก 1 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆเหลือ 4 เก่งมากค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 413 ค่ะ ดังนั้นนะคะ โจทย์ข้อที่ 2 754 ลบ 225 ลบ 116 เท่ากับ 413 ค่ะ นักเรียนก็จะสังเกต 2 วิธีนี้นะคะ โจทย์ 2 โจทย์นะคะ ที่มีจำนวนเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ตรงข้อที่ 1 มีวงเล็บ ข้อที่ 2 ไม่มีวงเล็บนะคะ จะเห็นว่าโจทย์ข้อที่ 1 754 ลบในวงเล็บ 225 ลบ 116 กับโจทย์ข้อที่ 2 754 ลบ 225 ลบ 116 ได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงแล้วค่ะ กับการเรียนเรื่องการลบจำนวน 3 จำนวนค่ะ คุณครูนิดนะคะก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยนะคะที่ตั้งใจเรียน คุณครูนะคะฝากใบงานเป็นการบ้านให้นักเรียนได้ทำอีกเช่นเคยนะคะ ฝากนักเรียนทบทวนทุกเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ